ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร บทรัตนสูตร และสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร ทั้งยังได้ปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีล 5 และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยกัลยาณมิตรสว่างจิต กัลยาณมิตรEdward กัลยาณมิตรเจนจิตแม็กไกว และกัลยาณมิตรสุวรรณาตรีสุผล เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้ให้ข้อคิดในการสร้างบารมี จากนั้นได้ร่วมพิธีตักบาตรเทโวโรหณะ ข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์เนื่องในวันออกพรรษา ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ